สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้น้องทองคูณก็ ช่องน้องทองคูณก็กำลังจะใส่แผ่นสันไทยนะครับผมนะครับ สีชมพูเลย สงสัยจะเป็นเจ้าแรกครับ โรงช้างสีชมพูนะครับผมนี่ครับก็ได้นำขึ้นไปแล้วครับหนึ่งแผ่นแรกนะครับ สีสันสวยงามมากครับสีสันสวยงามมาก ครับผมตอนนี้ช่างของเราก็ได้ เริ่มใส่แผ่นสันไทยแล้วครับแผ่นแรกครับผมแผ่นแรก ช่างไอ้ช่างจังวันเสร็จเนาะช่าง สองวันแล้วปะครับ โอ้สองวันน่าจะเสร็จนะครับผม วันนี้เรามีแผ่นสันไทยแล้วนะครับผมวันนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคุณแม่น้ำหวานนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่คอยช่วยเติมคะแนนให้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศครับ ห้องคูณของเราจะมี โรงนอนแล้วครับกันแดดกันฝนนะครับ สีชมพูหวานเบวครับ หลังแรกของ หลังแรกของพวกช้างเลยครับหลังคาสีชมพูครับผมไม่มีใครเหมือนนะครับผม ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังดำเนินการใส่แผ่นอยู่นะครับผม หลังคาสีชมพู ไปเกือบครึ่งแล้วครับผมไปเกือบครึ่งแล้วนะครับผมตอนนี้ครับ ก็เริ่มดำเนินการนะครับผม หลังคาสีชมพูครับ น่าจะเป็นหลังแรกครับสีชมพูนะครับผม ปกติเพื่อนบ้านเขามีแต่สีเขียวสีแดง สีส้มนะครับ ส่วนหลังคาน้องทองคูณสีชมพูอ่องต้องหวานเบวเลยครับผม โอ้ช่างของเราครับขาสั่นแล้วสูงมาก
โอ้ดูดีครับโอ้ต้องหักเอา
โอ้ต้องคูณกับสิได้อยู่ลมดีแล้วเนาะพันเนี่ยดูบรรยากาศข้างล่างครับผม
มาอีกหน่อยนึงอีก เอาไหมไหม
ก็วันนี้ก่อนจบคลิปก็ขอฝากติดตามน้องทองคูณด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกครับ วันนี้น่าจะไม่เสร็จนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปดีๆจะได้ติดตามน้องทองคูณครับผม สวัสดีครับ